เพื่อนๆเคยขับรถตอนกลางคืนแล้วเจอไฟสูงจากรถคันหลังส่องเข้าตากันไหมครับ บางครั้งนะครับไฟหน้ารถนะครับที่สะท้อนมาจากกระจกมองหลัง อาจทำให้เรารู้สึกแสบตาหรือเสียสมาธิในการขับขี่ได้นะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้รถยนต์ส่วนใหญ่นะครับในปัจจุบันติดตั้งกระจกมองหลังแบบตัดแสง เพื่อช่วยลดแสงสะท้อนจากไฟหน้ารถที่อยู่ด้านหลัง แต่หลายคนนะครับอาจจะไม่รู้ว่า กระจกมองหลังตัดแสงใช้งานอย่างไร จึงจะถูกต้องนะครับผม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า กระจกมองหลังตัดแสงคืออะไร โดยทั่วไปแล้วนะครับ กระจกมองหลังในรถยนต์นะครับ มีอยู่สองประเภทหลักๆ ได้แก่ กระจกมองหลังแบบธรรมดา และกระจกมองหลังแบบที่ตัดแสงได้นะครับ กระจกมองหลังแบบตัดแสงนะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อลดแสงสะท้อนจากไฟหน้ารถคันหลังนะครับ ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่นะครับ สามารถมองกระจกได้อย่างสบายตาขึ้นในเวลากลางคืน และช่วยลดอาการแสบตาจากแสงจ้าของไฟหน้าครับ กระจกมองหลังแบบตัดแสงนะครับ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ คือ กระจกมองหลังตัดแสงแบบแมนนวลนะครับ ซึ่งเป็นแบบที่พบได้ในทั่วไปในรถยนต์รุ่นมาตรฐานนะครับ วิธีการใช้งานก็คือ เมื่อขับรถตอนกลางคืน แล้วรู้สึกว่าไฟจากรถคันหลังสะท้อนเข้าตามากเกินไป สามารถใช้มือปรับก้านคันโยกเล็กๆ ที่อยู่ใต้กระจกนะครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดตัดแสงได้ เมื่อโยกก้านนี้นะครับ กระจกจะปรับมุมสะท้อนใหม่ทำให้แสงที่เข้ามาลดลงนะครับ และช่วยลดความแสบตาให้กับผู้ขับขี่ได้ครับ เมื่อต้องการกลับไปใช้โหมดปกติ ก็เพียงโยกก้านกลับมาที่เดิมนะครับ ก็สามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจนเหมือนเดิมครับ กระจกมองหลังตัดแสงแบบอัตโนมัติ เป็นเทคโนโลยีนะครับที่ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับแสง หากระบบนะครับตรวจพบว่าไฟจากรถคันหลังมีความจ้ามากกว่าปกติ กระจกนะครับจะปรับลดความเข้มของแสงโดยอัตโนมัติ การทำงานของกระจกนี้นะครับ มักจะใช้กระจกที่มีสารเคมีพิเศษอยู่ภายใน ซึ่งสามารถปรับระดับแสงได้ขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงที่เข้ามานะครับ ข้อดีของระบบอัตโนมัตินะครับก็คือ ไม่ต้องคอยปรับเองแบบแมนนวลนะครับ และสามารถช่วยลดแสงสะท้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดเวลาครับสำหรับการใช้งานกระจกมองหลังตัดแสงอย่างถูกวิธีนะครับ หากรถของคุณนะครับมีกระจกตัดแสงแบบแมนนวล ให้โยกก้านด้านล่างของกระจกเมื่อขับขี่ในเวลากลางคืน และปรับกลับเมื่อต้องการมองเห็นชัดขึ้นนะครับ ส่วนรถที่มีกระจกตัดแสงแบบอัตโนมัติ ส่วนใหญ่นะครับจะมีปุ่มเปิดปิดระบบอยู่ที่กระจกนะครับ หรือบางรุ่นนะครับอาจจะเป็นระบบที่ทำงานโดยอัตโนมัติทันทีที่รถสตาร์ทครับ ข้อดีของการใช้กระจกมองหลังตัดแสงนะครับก็คือ ช่วยลดความเมื่อยล้าของสายตาขณะขับขี่ในเวลากลางคืน เพิ่มความปลอดภัย ลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุจากการแสบตาหรือมองไม่ชัดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กระจกตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับ ก็อาจจะมีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ เช่น ราคาสูงกว่าแบบแมนนวล และอาจต้องใช้ระบบไฟฟ้าในการทำงาน ทำให้ถ้าหากระบบมีปัญหานะครับ อาจต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดครับ หากต้องการดูว่ารถของคุณนะครับ มีกระจกตัดแสงหรือไม่ สามารถสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ถ้ามีการโยกใต้กระจกแสดงว่าเป็นแบบแมนนวล ส่วนถ้าเป็นแบบอัตโนมัติ มักจะมีปุ่มหรือไฟแสดงสถานะที่กระจกครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการใช้งานกระจกมองหลังตัดแสงอย่างถูกวิธี หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยให้คุณเข้าใจและสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้อง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์ในคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ